คุมมาเองครับหมายมั่นปั้นมือว่าจะไปอินโดนีเซีย บุโรพุทโธ
ผลการเสี่ยงนะครับสีแดงจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกเล่นก่อนพร้อม แดงได้แต้ม
นะครับตอนนี้แดงเสิร์ฟก่อนได้นำไปเลยนะครับเป็น1-0ครับมาถึงชาวทีมข้าวโพดแปดแถวฝ่ายน้ำเงินเป็นผู้เสิร์ฟบ้าง
น้ำเงินได้แต้ม
น้ำเงินก็เสิร์ฟสำเร็จนะครับสามารถเสิร์ฟสำเร็จลงในจุด yellow zone ครับการเสิร์ฟนั้นนะครับต้องเสิร์ฟให้ลงใน yellow zone หรือโดนหุ่นยนต์ฝ่ายตรงข้ามหรือโดนเคเบิลหรือโดนผู้เล่นก็ได้นะครับก็จะได้คะแนน ฝ่ายตรงข้ามก็สามารถตีโต้กลับมาถ้าตีโต้กลับมาฝ่ายตรงข้ามได้เราก็จะได้คะแนนเหมือนกันนะครับ
เสียน้ำเงินได้แต้ม
ครับที่แดงเสิร์ฟมาไม่นะครับไม่โดนหุ่นยนต์นะครับไม่โดน yellow zone น้ำเงินก็กลายเป็นผู้ได้คะแนนไป แล้วก็เป็นผู้เสิร์ฟต่อ ครับแดงโต้มานะครับ
น้ำเงินได้แต้ม
ไม่ข้ามนะครับโต้ได้แต่ไม่ข้าม ครับน้ำเงินก็เป็นฝ่ายขึ้นนำเป็น3-1ครับฝ่ายแดงตัวนี้นะครับข้าวหอมมะลินะครับจากวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด จะเป็นผู้เสิร์ฟบ้างนะครับ เรามีเวลาให้นักเรียนในการเตรียมตัวในการเสิร์ฟ15 วินาที และเสิร์ฟออกไปเมื่อได้สัญญาณนกหวีดภายใน5 วินาที ครับข้าวโพดแปดแถวต่อยมาออกนะครับโอ้
น้ำเงินได้แต้ม
ครับข้าวหอมมะลิตีมานะครับเสิร์ฟมาข้าวโพดแปดแถวโต้ได้ขึ้นนำเป็น4-1เลยนะครับตอนนี้จะเป็น match point ของข้าวโพดแปดแถวนะครับ ถ้าข้าวโพดแปดแถวเสิร์ฟสำเร็จ ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับมาดูครับว่าข้าวหอมมะลิ จะโต้ได้หรือไม่โอ้
ดีน้ำเงินได้แต้มเกม
ครับผลการแข่งขันในคู่ที่ผ่านไปครับข้าวโพดแปดแถวจากวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีเป็นฝ่ายชนะทีมข้าวหอมมะลิจากวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดด้วยคะแนน5